ส่งข้อความไลน์ผิดคนทำยังไงดี ไม่ได้ตั้งใจส่งไลน์ไป แต่ดันส่งไปผิดคน ลบตรงไหน ลบผิดต้องทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไลน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการส่งข้อความแล้วส่งผิดคนนะครับ ไม่ได้ตั้งใจบางทีนะครับเราอาจจะส่งให้เพื่อนแต่นั้นไปส่งให้หัวหน้าอย่างเงี้ยแล้วต้องการจะลบทิ้ง ลบยังไงดี คลิปนี้นะครับมีคำตอบแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือส่งไลน์ผิดคนแก้ไขยังไงนะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยไม่ต้องการจะส่งข้อความหาคนนี้ แต่เราดันเผลอกดไปหรือว่าเผลอกดส่งไปนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับก็อันดับแรกนะครับเข้ามาที่ไลน์ก่อนนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ไปที่คนนะครับที่เรากดส่งผิดนะครับ ในกรณีที่แบบอย่างเช่นเอ็มนะครับกดส่งคนนี้ไปเนาะอาจจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้หรือแบบนี้นะครับ ถ้าโดยปกติทั่วไปนะครับ คนเราก็อาจจะทำการโอเค เราก็กดลบแบบนี้ ติ๊กลบแบบนี้ไปนะครับ แต่ความจริงคือไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเครื่องฝ่ายตรงข้ามนั้นจะยังคงเห็นอยู่นะครับ สมมติเอ็มส่งนี้ไปปั๊บทีนี้เราต้องการที่จะยกเลิกการส่งแบบถาวรต้องทำแบบนี้ครับ นี่เลย แล้วก็กดยกเลิกข้อความนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ให้ทำการกดไปเลยนะครับ ตรงนี้กดให้หมดนะครับ แบบนี้ โอเค นี่นะครับ กดหมดแล้ว และนี่นะครับก็จะเป็นการยกเลิกข้อความเนาะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยทำนะครับทำการลบแบบนี้ไปแบบปกติ นี้จะลบแค่ฝั่งเราแต่ฝั่งเขาจะไม่ลบนะครับ วิธีแก้คือต้องเข้าไปยกเลิกในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้แบบเบื้องต้นนะที่คนนะครับ สามารถทำได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ
เห็นไหมครับว่าการยกเลิกการส่งข้อความในไลน์นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถทำการเลือกลบได้นะครับแล้วก็ยกเลิกการส่งข้อความได้ด้วยนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเราต้องการให้เขาเห็นอยู่หรือว่าเราต้องการนะครับยกเลิกทั้งหมดนะครับก็สามารถทำได้เลย และคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับจะเป็นร้าน Buffalo อันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 ออเดอร์ครับเรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ และร้านนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของระบบโดยตรง มีประกันนะครับว่ายอดไม่ลด ถ้าใครสนใจ Buffalo สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับและตอนนี้นะครับเอ็มก็มี YouTube นะครับจะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับการหาเงินแสนแรกล้านแรกนะครับเพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ